Dhammadhammā nevavipākanavipākadhammadhammā upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakka
ทัสสะ แล้วกล่าวตามครับ Imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่นางรำไพพรรณ เฉิดฉาย ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายพร้อมกันเลยครับ จากนั้นเตรียมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแก่นางรำไพพรรณ เฉิดฉาย ตำแหน่งอำนวยการท้องถิ่นระดับต้น สังกัดกระทรวงมหาดไทยผู้วายชนครับ